ก็แวะมาความดูความคืบหน้านะครับของ ย่านสถานีบ้านโป่งกันหน่อยครับ ในจุดที่ผมยืนนะครับจะเป็น บริเวณ ตัวอาคารสถานีหลังใหม่นะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่ เริ่มมีเริ่มมีคนงานเข้ามาทำอยู่นะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง มองฝั่งนี้จะไม่เห็นนะครับ เห็นปล่องสูงๆนะครับก็จะเป็นลิฟต์นะครับมีสองฝั่งเลย อันนี้เป็นปล่องลิฟต์นะครับที่เป็นปล่องขนาดใหญ่ ส่วนเสาตัวขนาด เล็กกว่าที่ติดกันมานะครับก็จะเป็นส่วนของ สะพานลอยนะครับ ใช้ควบคู่กันนะครับลิฟต์กับสะพานลอย ใครแข็งแรงก็ใช้สะพานลอยได้นะครับ ใครที่ไม่แข็งแรงหรือว่า ต้องการความสะดวกสบายหรือใช้รถเข็นก็ ใช้ ลิฟต์ครับ กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ ส่วนเห็นคนงานชุดสีเขียวมานะครับก็เป็นชุดที่มาเตรียมทำก่อสร้างชานชาลา ซึ่งแน่นอนครับ ทางคู่จะใช้เป็น ชานชาลาสูงนะครับ หลังจากที่ได้ข้อสรุปกันมาแล้ว นี่ครับตรงลิฟต์นะครับก็จะมี ช่องนะครับเนี่ยช่องทางเข้าทางออกลิฟต์ครับ เดี๋ยวไปดูต่อหม้อตัวนี้ครับอีกฝั่งก็จะเห็น เช่นกัน แอบไปดูสักหน่อยแล้วกัน ที่ดูเป็นโถงกว้างๆนะครับจะเป็นโถงอาคารสถานี นี่ครับที่บอกจะเห็น ทางเข้าทางออกนะครับ ตัว ปากทางเข้าออกนะครับจะได้จะได้เห็นความสูงของตัวชานชาลานะครับ ก็จะต้องทำให้พอดีกับทางเข้าทางออก ก็ยืนยันได้นะครับว่าจะเป็นชานชาลาสูง นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวโถงอาคารสถานีครับ แล้วก็จะมีปล่องลิฟต์กับ ตัวบันไดข้ามนะครับ ข้ามไปก็จะเจอ ปล่องลิฟต์อีกฝั่งครับ แล้วก็บันไดลงมาเนี่ยครับ จะมาเจอกับชานชาลา อันนี้ก็เริ่มทำงานกันแล้วนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้ใช้กันไวๆนะครับกับรถไฟทางคู่ นี่กำลังทำการ หล่อเสานะครับเพิ่มความสูงของเสา แล้วก็เตรียม วางคานนะครับ หล่อคาน เพื่อที่จะวางแผ่นปูข้างบนต่อครับ ก็ถ้ามีความคืบหน้ากันนะครับ จะถ่ายมาให้ชมต่อไป ติดตามช่องที่นี่ Banpong station ด้วยครับ